สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมย่าชีพจรลงเท้านะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้ชีพจรมาลงที่ ภูเขาแห่งหนึ่งค่ะที่ชื่อว่า เราขับรถมาจากบ้านนะคะ ก็ประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ จากบ้านมาที่นี่แล้วก็หลังจากเรามาลงที่คามาลแล้วก็ขับรถต่อมาเรื่อยๆจนมาถึง Allos แล้วเราก็ขับรถขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราจอดรถอยู่ข้างล่าง เรากำลังเดินไปที่ทะเลสาบนะคะ ที่ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ จากจุด parking lot นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าทะเลสาบนี่เป็นยังไงบ้างอ้ออีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าส่งเสียงดังไม่ได้ ที่นี่เขามีสัตว์นะคะ เป็นสัตว์ที่เขาอาศัยอยู่ในในบริเวณหุบเขานี้นะคะ ถ้าเห็นเขานะคะ จะเป็นเหมือนสัตว์ตัวอ้วนๆคล้ายๆหนู แต่เดี๋ยวจะ หาถ้าเขาออกมาข้างนอกอ่ะ จะถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเราต้องไปที่ทะเลก่อน ทะเลสาบไปกันค่ะ ไป เรามาถึงที่นี่ช่วงประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะ อากาศเย็นมาก เราคิดว่าน่าจะประมาณ สิบสาม สิบสี่ นะคะ แต่นี่เป็นช่วง summer นะคะ เป็นช่วง summer summer บนเขา ตอนนี้กำลังเดินไปที่ทะเลสาบนะคะ บนเขา Is there?
Come here.
อันนี้เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเขาเขานี้นะคะ ชื่อว่า marmotte เขาเป็นสัตว์คล้ายๆหนูแต่ว่า <laughs> แต่ตัวใหญ่กว่าหนูเยอะค่ะ ไม่อายเลยค่ะ เขาออกมาเล่นอยู่ตรงโขดหินนะคะ ดูสิ น่ารัก ตอนนี้เราก็เดินบริเวณรอบๆทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบแห่งนี้ชื่อว่า Lac d'Allos Lac ก็แปลว่าทะเลสาบ ก็ชื่อก็คง d'Allos อะไรสักอย่างนั่นแหละ Anyway ก็คือถ้าเพื่อนๆดูบริเวณรอบๆทะเลสาบแห่งนี้ไม่ได้เป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีภูเขาล้อมรอบ ภูเขาตรงนั้นก็จะไม่ได้เป็นภูเขาหัวโล้นเลยนะคะ ในช่วง winter หรือว่าหน้าหนาวนี้ก็คือจะปกคลุมไปด้วยหิมะเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ที่ทุกคนจะเห็นว่าตอนที่เราผ่านมาจะเห็นเด็กๆ Family พ่อแม่นะคะ ที่เดินสวนกันมาคือช่วงวันหยุดเขาจะพาเด็กมาดูสัตว์ที่บอกก่อนหน้านี้นะคะ ที่ชื่อว่า marmotte สัตว์ที่ชื่อว่า marmotte นะคะ ที่ตัวเหมือนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนหนูตัวใหญ่อ้วนๆนะคะ คือในช่วง winter เนี่ยสัตว์พวกนี้เขาจะอยู่ตามโขดโขดหินซอกหินนี้ค่ะ เขาจะอาศัยอยู่ไม่ออกมาเลยนะคะ ในช่วงที่มีหิมะปกคลุม แต่ว่าในช่วงนี้เป็นช่วง summer เนาะก็จะมีแดดมีอะไรเขาพวกสัตว์เหล่านี้จะเดินออกมาก็คือออกมาจากโพรงโพรงโพรงหินของเขาค่ะ เพื่อมากินหญ้าเป็นอาหารนะคะ กินจนอ้วนอ้วนแล้วก็ค่อยกลับไปกลับไปเข้าโพรงเหมือนเดิม เพราะว่าเขาจะ prepare ในช่วง ในช่วงหน้าหนาวค่ะ หน้าหนาวจะไม่ออกมาละ แต่นี่ก็ดูบริเวณรอบๆนะคะ สวยงามไหมคะ สวยงาม So nice here. So nice. <sighs> Fresh air in the mountain by the lake. Super. Water is so clear. อืมเดี๋ยวน้ำใสมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองแตะดูว่าหนาวหรือเปล่าว่าน้ำจะเย็นขนาดไหน อุ๊ยมีปลาเล็กด้วย น้ำหนาว คงไม่กล้า ไม่กล้าลงโดดไปเล่นน้ำแน่ๆ เพราะว่าน้ำเย็นมากเลยค่ะ Ah, the water is so cold. โอเค ไปไหม เห็นแล้วค่ะ เห็นน้อง marmotte แล้ว น้อง marmotte เห็นไหมคะ เขานั่งนิ่งมากเลยอะอยากเข้าไปหาแต่ว่าไม่กล้า I think he's gonna run away, no? He's still there. He's still there. Should we try to walk closer to him?
I don't think so.
ตัวนี้ถือว่าใหญ่มากเลยนะคะ Oh my god. เพื่อนๆได้ยินเสียงไหม มันมีน้อง marmotte เขาเนี่ยเป็นเสียงเขาร้องเรียกเรียกหากันได้ยินไหมคะ เห็นไหมได้ยินไหมนี่นี่ So cute. โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs>